สวัสดีครับนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับทาง channel นะครับ
เวลาเก่าๆนะคะ
YouTube ต่อนักดนตรีตาบอดนะครับ
ที่เราเคยดู
วันนี้นะครับเรามีสาระ
ก็ซาบซึ้ง
ความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับ
ที่ใครหลายๆคนบอกว่า
โทรศัพท์ Android เราอีกแล้วนะครับ
มาขอเนี่ยก็มักจะ
วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ
นั้นสถานการณ์ณตอนนั้น
อะไรที่ไม่ควรมีติดเครื่องในโทรศัพท์ Android เราบ้างนะครับ
ที่ฟังแล้วรู้สึก
และอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับ
มีความสุขส่งมาบอก
เดี๋ยววันนี้เราจะมา
ให้ฟังค่ะ
คุยกันนะครับ
ค่ะ
โอเค
สำหรับ
อย่างแรกเลยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ไม่จำเป็นในเครื่องโทรศัพท์เราก็คือ
ปรับเปลี่ยนนะคะให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ทำความรู้จัก
แอปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ
เท่ของแต่ละรุ่นนะคะ
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า
หนึ่งเก้าแปดแปด
ไอ้เจ้าแอปชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย
วันนี้วารินนะคะ
มันมีผลยังไงกับโทรศัพท์เรานะครับ
ใหม่ล่าสุดค่ะนี่คือ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วแอปพวกนี้นะครับ
ขับเคลื่อนนะคะอย่างนุ่มนวลแต่
สำหรับคนที่เขาสายตาปกติเขาก็จะอาจอาจจะบอกว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับ
Engine ขนาด
คนมองเห็นนะจะพูดยังไงก็ได้โอเค
มอเตอร์ไฟฟ้าและ
แต่
ซี วี ที
ของเราเนี่ยนะครับ ของคนตาบอดเราเนี่ย
ไฮบริด
แม้มันจะมีการเข้าถึงนะครับ แต่ว่า
แบตเตอรี่ให้ดี
ไอ้เจ้าแอปแบบนี้แหละครับ
เรียกได้ว่าตอบสนองนะคะตอบสนอง
แอปชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย มันจะมีผลกับแบตเตอรี่เราโดยตรง แล้วก็ รวมถึง ระบบ การชาร์จต่างๆ มันอาจจะทำงานล้มเหลวนะครับ
อะไรอะไรก็แพงขึ้นนะคะน้ำมันก็แพงขึ้น
เพราะว่าอะไร เพราะว่า
ลองเลือกรุ่น
แอปพวกนี้ถูกออกแบบมา
เนี่ย
ให้เร่ง
อย่างแน่นอน
การชาร์จแบตเตอรี่ให้ไวนะครับ
ติดต่อสอบถามเข้าไปทดลองขับหรืออยาก
ซึ่ง บางคนก็บอกว่า
ต้องบอกกันว่าราคา
มันสามารถ อ่า มันสามารถ
สี่แสนห้าหมื่น
อ่า ซ่อมแซมแบตเตอรี่
คุณผู้ฟัง
ที่อาจจะสึกหรอหรือว่าอาจจะเสื่อมเนี่ย
มากมายเลยนะที่
กลับมาทำงานได้เกือบเต็มร้อย จริงๆมัน จริงๆมันก็ไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่า
ครอบครัวโชคชัยคลองบุรีพิมาย
แบตเตอรี่
นะคะแล้วก็สาขาสำนักงาน
ถึงเวลาเสื่อมมันก็ต้องเสื่อมนะครับ คนเรานะ
เบอร์ call center กันไว้เผื่อว่า
ใช้มาปีสองปีสามปี มันก็อาจจะเสื่อมได้ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ผมว่า
สี่สองสี่
นะ
สี่นะคะศูนย์สี่สี่
อีกอย่างหนึ่ง
สี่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 
แอปพวกนี้มันทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ
กดโทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติม
ซึ่ง มันอาจจะลด
หมายได้เลย
ความร้อนของโทรศัพท์เราลงก็จริง
ตัวถังแล้วก็สีนะคะ
แต่ขึ้นชื่อว่า
หนึ่งเก้าแปดรับรองว่า number one
การชาร์จแบตเตอรี่
ย้ำ
แถมไปเร่งให้มันเร็วขึ้นเนี่ย
ศูนย์สี่สี่
มันจะเป็นการ
สี่สี่
ลดความร้อนในอุณหภูมิโทรศัพท์เราได้ยังไงล่ะครับ
โชว์รูมโตโยต้า
ถูกไหม
หนึ่งเก้าแปดแปด
ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งแถมจะทำให้การชาร์จแบตเตอรี่ของเรา ในครั้งต่อๆไปเนี่ย
รู้
แบตเตอรี่จะเสื่อมเร็วกว่าปกตินะครับ เพราะว่า
มีนะคะเพลง
มันไม่เป็นไปตาม ระบบของโทรศัพท์
เป็น
จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเอามานะครับ
ต้องนะคะรวมไปถึงมีโอกาสได้เล่นมี
เพราะว่า โทรศัพท์เราเนี่ย
แนะนำกันนะคะสำหรับ
ถ้าแบตเราไม่เป็นอะไร หรือว่าสายชาร์จเราไม่มีปัญหาเนี่ย มันจะขึ้นของมันเองนะครับ คือมันจะขึ้นไปตามสเต็ปของมันเองนะครับ แต่ถ้าเอาโปรแกรมชาร์จแบตเตอรี่พวกนี้มาช่วยเนี่ย มันอาจจะไปทำลายระบบข้างในนะครับ ให้ล้มเหลวนะครับได้นะ ต้องระวังนะครับ แล้วแอปพวกนี้เราก็ไม่รู้ว่า มันแอบขโมยข้อมูลเราหรือเปล่านะ ต้องระวังนะครับตรงนี้ ผ่านไปนะครับสำหรับแอปแรก อย่างที่สองก็คือ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับมี อ่าการใช้ Wi-Fi หรือว่าต่อ Wi-Fi เล่นนะครับ เหมือนผมเนี่ยนะครับ จะพบว่าบางทีเนี่ยมันจะมีส่วนเสริมส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือ Facebook Installer Facebook App Manager อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ไอ้สองอย่างนี้มันก็ไม่จำเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันเป็นส่วนเสริมนะครับ ที่มันอาจจะอัปเดตในตัวนะครับ ติดกับ Wi-Fi มานะครับ บางอย่างมันก็มากับ Wi-Fi ได้นะ แอป ที่มันต้องการส่วนเสริมเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ ไอ้เจ้า Facebook Manager หรือว่า Facebook Installer เนี่ย นะครับ ถ้ามันติดเครื่องมาก็ถอนทิ้งไปนะครับ จริงๆมันเป็นส่วนเสริมมันไม่มีอะไรหรอกนะครับ โอเค อย่างที่สาม ก็คือ อย่างที่สามนี่จะเป็นการ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราเลือกอัปเดต เฉพาะแอปที่เราอยากใช้นะครับ จะดีกว่านะครับ เพราะว่า ถ้าเราเลือกอัปเดต แอปใน Play Store ทั้งหมดเนี่ย เครื่องเราอาจจะเต็มไวนะครับ เพราะว่า แต่ละแอปเนี่ยมันก็อัปเดตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เราควรจะอัปเดตเฉพาะแอปที่มันเข้าถึงได้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตามปกติแล้วในเครื่อง มันยังมีแอปอีกเยอะแยะนะครับ ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ มันก็ให้เรามาเยอะนะครับ นะ อย่าง Google อย่าง Facebook Messenger ไลน์ อย่างเงี้ย อัปเดตได้นะครับ แต่ว่าพวกอย่างอื่นที่มันอยู่ในเครื่องเราเนี่ย อัปโหลดแล้วไอ้อัปเดตแล้วบางทีเราเราไม่ค่อยได้ใช้งาน หรือว่าเราเข้าไม่ถึง มันก็เป็นการเปลืองพื้นที่ไปอีกอย่างหนึ่งของเราโดยไม่รู้ตัวนะครับ นะ โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างที่สี่คือ อ่า แอป สัญญาณกันขโมยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆ อาจจะเคยโหลดมาใช้นะครับ แอปสัญญาณกันขโมยในโทรศัพท์นะครับ ไอ้ตัวตัวนี้ก็ไม่เป็นประโยชน์อีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่า แม้มันจะเป็นสัญญาณกันขโมยที่มีเสียงเวลามีคนมาขยับ แต่ว่า ถ้าคนที่เขาขโมยโทรศัพท์เราเนี่ย เขารู้จัก อ่า ปลดล็อกอุปกรณ์เราได้เนี่ย หรือว่ารู้จัก อ่า ข้อดีข้อเสียของมันเนี่ย รู้จัก รู้จักจุดด้อยของมันเนี่ย เขาสามารถ เอาโทรศัพท์เราไปรีเซ็ตเครื่องได้สบายๆนะครับ แอปพวกนี้ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะครับ จริงๆแล้วนะ ส่งเสียงได้ ก็จริง แต่ถ้าเจอคนที่เขาขโมยเนี่ย เขามีความรู้ทางด้านแอปพวกนี้นะครับ เราอาจจะตกเป็นเป้าได้นะครับผมนะ เพราะว่า แม้ว่าเราจะเป็นคนตั้ง อ่า เป็นคนตั้งค่า อ่า เกี่ยวกับพวกการสัมผัสหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ คนที่มัน จ้อง คนจ้องกับคนระวังเนี่ยมัน มันต่างกันนะครับ โอเค จริงๆ แนะนำก็คือให้เราตั้งรหัสผ่านดีกว่านะครับ ตั้งรหัสผ่านปลดล็อกหน้าจอหรือว่า บางเครื่องที่เป็นเครื่องใหม่ๆก็อาจจะสแกนใบหน้าอะไรเงี้ยจะดีกว่านะครับ สแกนนิ้วมือดีกว่านะครับ นะ แอปพวกนี้มัน มันเป็นแอปพื้นฐาน อาจจะป้องกันขโมยได้แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว คนมันคิดที่จะเอาไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเหมือนกันนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ อ๋อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ทางทีมงานอ่าทางช่องของผมนะครับ อ่า งดนะครับยกเลิก การร้องเพลงแล้วนะครับเพราะว่า ผมได้มีการร้องเพลงไปหลายเพลงเหมือนกันนะครับก็โดนละเมิดลิขสิทธิ์นะครับแจ้งลิขสิทธิ์นะ ก็เลยตัดปัญหานี้ออกไปก็คือไม่ร้องเพลงแล้วนะครับช่องนี้เดี๋ยว ถ้าใครอยากจะทำสื่อการเรียนการสอนนะครับ ก็ ทำสื่อการเรียนการสอนแล้วก็อยากจะแบ่งปัน อยากจะมีส่วนร่วมในช่องผมก็ทำได้นะครับ แค่เราไม่ร้องเพลงเฉยๆนะครับ นอกนั้นทำได้หมดนะครับ นะ อาจจะมีอะไร อาจจะไปเที่ยวไหนมา อาจจะอะไรมาแล้วอยาก มีส่วนร่วมในช่องของผม ผมก็ยินดีนะ นะครับ ส่งไฟล์มาส่งอะไรมานะครับ อย่างนี้นะ ทำอะไรมาก็ได้นะครับ ที่มันไม่ไม่ผิดกับระเบียบของ YouTube หรือว่า อ่า แค่เรายกเลิกการร้องเพลงแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้น เพื่อนๆก็สามารถมีส่วนร่วมในช่องผมได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การทำคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ
พักปุ่ม หยุดปุ่ม